ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Nine of Cups Ace of Cups The Death The Hangman Justice Queen of Pentacles Two of Cups พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะณตอนนี้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณรู้ว่าชีวิตของคุณนะคะ พบเจอความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น คุณอาจจะเคยพบเจอกับสถานการณ์ชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณควรจะตัดสินใจไปในทิศทางไหน คุณควรที่จะมุ่งมั่นทำสิ่งสิ่งไหนนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ที่มันแย่ๆในชีวิตมาก่อน แต่ณตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่ กำลังจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ การที่คุณรู้จักคุณค่าในตัวของคุณมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีมากขึ้น สิ่งไหนที่คุณต้องการปรารถนานะคะ มันจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความมั่นคงในชีวิตทั้งด้านของการงาน การเงินนะคะ ความรักคุณก็จะดึงดูดความรักเข้ามาด้วยค่ะ คุณจะดึงดูดแต่คนดีๆนะคะ คนที่คุณปรารถนา คนที่คุณต้องการที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วค่ะ